สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายแววมานำเสนอเมนูแกงผักกาดเด้อจ้า แกงผักกาดเขียวปีที่เป็นหัวนะจ๊ะ นั่นแหละ ใส่ผักชีพี่น้อง ยายแววจะแกงใส่ไก่ ไก่นี่กะครบเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง จะใส่น้ำพริกแกง น้ำพริกแกงจะมีข่า ตะไคร้ หอมแดง หอมขาว กะปินิดหน่อยจ้ะ แล้วก็เกลือ ยายแววใส่ปลาร้าไปแล้วเด้อจ้า ใส่ผงชูรสไปแล้ว เดี๋ยวจะเอาขึ้นตั้งคั่วเลยจ้ะ แกงใส่ไก่บ้านเด้อจ้ะ แกงผักกาดเขียวปีใส่ไก่บ้าน แต่มื้อนี้ยายแววจะใส่หมากแคนนำจ้ะ พอเฮาปิดแก๊สแล้วเฮาจะตำหมากแคนใส่นิดนึง มันจะหอมๆ เป็นทางเหนือจ้ะ แต่ว่ายายแววใส่ปลาร้า อีกเมนูหนึ่ง ปลาเผายายแววจะเอาเฮ็ดน้ำยาขนมเส้นนะจ๊ะ น้ำยาป่ามื้อนี้ มาจ้ะ มาแกงผักกาดนำยายแววจ้า มาคั่วไก่นำยายแวว คั่วไก่เอาจนให้มันเข้าเครื่องเลยจ้ะพี่น้อง คั่วไก่เข้าเครื่องสุก เริ่มสุกแล้วจ้ะ มันแค้นดีแล้ว มันแค้นดีแล้ว ไก่สุกเนื้อแน่นดีแล้ว เฮาก็เพิ่มน้ำจ้ะ เพิ่มน้ำไปเลยนะคะ แกงผักกาด รอน้ำเดือดจ้ะ พี่น้อง ไก่เริ่มนุ่มละ ยายแววจะมาใส่ผักกาดแล้วจ้า ผักกาดอันนี้ก็จะออกขมๆ หวานๆ เนาะ คนบ่มักก็จะว่าขม ขมหน่อยๆ เดี๋ยวตำแคนใส่แล้วจ้ะพี่น้อง ผักกาดก็จะเริ่มสุกละ บ่เอาเปื่อยปานใดเด้อจ้ะ เปื่อยแต่ไม่เปื่อยมาก สุดท้ายยายแววจะใส่ผักชีจ้ะ บางคนก็บ่ใส่ผักชีเนาะ ใส่แต่หมากแคน แต่ยายแววมักใส่ทั้งผักชี ใส่ทั้งหมากแคนพี่น้อง จะหอมแซ่บ แกงผักกาดเขียวปีใส่ไก่บ้านจ้ะ ลำลำเหมาะขนาดเจ้า แซ่บแท้ของแท้แน่นอน เรียบร้อยค่ะ จ้ะ ยายแววสิเฮ็ดขนมเส้นต่อเด้อจ้ะ ค้างน้ำแล้วหยอดคะนอไปแล้วจ้ะ เดี๋ยวยายแววจะใส่พริกแกง เฮ็ดน้ำยาป่าแบบรวบรัดเด้อจ้า เพราะว่าปลานิลเผาอะเหลือ สูตรปลานิลเผานะคะ ไม่ได้ต้มกับน้ำปลาร้า น้ำพริกแกงละลายด้วยจ้ะ เฮ็ดเผ็ดๆ จักหน่อยค่ะ ยายแววใส่คะนอไปแล้ว อันนี้จะเป็นปลานิลที่ยายแววตำนะคะ ตำใส่กระเทียม หอมแดง แล้วก็กระชาย ใส่ลงไปเลยจ้ะ ละลายลูก ง่ายๆ นะพี่น้อง ใส่ผงชูรสลงไปนะ ใส่น้ำปลาร้าต้ม ปลาร้ายายแววนี่ละจ้ะ ต้มแล้วก็กรองเอาน้ำไว้ เวลาเฮ็ดกินน่ะสะดวกสำบาย ละลายปลาที่เขา ยายแววจะบ่ใส่กะทิ จะบ่ใส่น้ำตาลเด้อค่ะ จะเฮ็ดแบบน้ำยาป่าขนาดแท้เลย ใส่แต่น้ำปลาร้าค่ะ เฮ็ดแบบนี้กระชายสุกก็กินได้แล้วจ้ะ รอน้ำเดือดก่อนเนาะพี่น้อง จ้ะ ปลานิลตัวหนึ่งเข้มข้นมากเลยค่ะ สุดท้ายใส่ใบมะกรูด ขูดไว้จักหน่อยจ้ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วจ้ะ น้ำยาป่าของแท้ เข้มข้นแน่นอน จ้ะ เรียบร้อยแล้วจ้ะ แกงผักกาด น้ำยาขนมเส้น น้ำยาปลาเผา มาจ้า มากินข้าวนำกัน
มาเด้อ กินข้าวด้วยกัน
กินข้าว
แกงไก่
แกงไก่ใส่ผักกาด แล้วก็
ยายแววรอขนมเส้นนั่น
ขนมจีน
ยายพาต้ม
แซ่บบ่ตา
มาใส่ข้าว
แกงไก่ ไว้หั่นละ ที่นั่งอยู่ไหนมา
ซอสไม่เวท
น้ำองุ่นแซ่บเนาะ
แซ่บเนาะ น้ำองุ่นสีม่วงอะ
อะไรครับ
เออ
องุ่น องุ่นนะ ท้ายบอกกันพี่น้อง กินน้ำองุ่น
กินน้ำองุ่น
หน้าฮ้อนกินน้ำองุ่นสดชื่น
มันฮ้อน
แกงผักกาดลวง แกงผักกาดลวง มาเด้อพี่น้อง
สวัสดีค่ะ สิลวงยังไงใส่ไก่อะ ลวงกับแกงซื่อๆ
โอ้ ลวงสมัยใหม่เนาะ
แกงใส่ไก่
เออ ก็ลวงก็คือลวงนั่นแหละซ้ำ
เปิดไฟกันนะ
แกงผักกาดใส่ไก่
ของมันใส่ไก่เอง
ยุงหลายๆ จ้า
โอ้ นั่นนั่น
ก็พาลวกขนมจีน
เอา
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวผมมึงกินเถอะ
โอ้จ้า
กินน้ำแดงๆ อย่างนี้
น้ำองุ่นก่อน
บ้านเขาตรงนี้เสี่ยงนะ จะไปเฝ้าบ้าน
เขียนว่า
มันเสี่ยงกับฝน มันเสี่ยงกับฝนเนี่ยผิว ช่วงอาทิตย์น่ะ
ไอ้เขียนที่ว่ามื้ออื่นน่ะ
พี่น้องฝนเด้ง คนบ้านเขาคือ มาแล้วคนมาร้าน ไปไหนสั้นไหม หายไปล้ม
อบสิ้นเมื่อคืน
นี่คือไหน
มีทอดมาเช้าให้สิ
คือข้าวหลาน
ชนะกะ อ๋อ มันก็ชนะ
ชนะอยู่
ใช่ ชนะเขาก็
เพราะว่ามันผิดน้อยเดียวเอง
เสียงดี
แต่แบบนั่นร้องเสียงบ่ดีนี่
แต่มันก็บ่ผิดมันสงัด
ดูมันสิได้เท่าไหร่นี่
ทำได้อีก 10,000 ก็ได้ล้านเนาะ
แซ่บบ่ทวด แซ่บบ่
แซ่บบ่
แซ่บอยู่
แซ่บจนกัดนิ้วพู้นแล้ว
แซ่บต้องเลียนิ้วนำน่ะ รับแป๊บนำน่ะ เขาเอิ้นว่าแซ่บ
แซ่บบ่แซ่บ บังคับให้แซ่บเอา
ธรรมดาแล้วเนาะ คนเฮ็ด
ว่าแซ่บผมไม่เฮ็ดให้กินหรอก
คนเฮ็ดให้กินก็แซ่บนะ นั่งถ่ากินซื่อๆ เนาะ นั่งกินเองเลย
5,000
ติบ่ได้กินแล้วเนาะ
คันว่าบ่แซ่บ ก็สิว่าบ่แซ่บก็อย่ากิน
ตอนนั้นเนาะ คนเฮาอะ บังคับให้แซ่บ
บ่ได้ล้านเนี่ย ได้ 5,000 เนี่ย
โอ้ เกือบพอล้านแล้วตา 909,000
990,000
ได้ 990,000 เงินได้ 5,000 บ่พอหรอก ยังอีก 5,000
อ่ะ ปิดแล้วก็เปิดพัดลมให้นะค่ะ
อีก 5,000 สิได้ล้านหนึ่งจ้ะ เนาะ อีก 5,000 สิได้ล้านหนึ่ง
กินข้าวแล้วขนมเส้นพี่น้อง ขนมเส้นมาเลเส้นใหญ่ๆ นะ
ต้มน้ำซุป
ต้มน้ำซุป
กินแกงผักกาด รอก่อน
แกงผักกาดกับน้ำผลไม้ รอ
รอก่อน เอาตาแค้นกูดูนะ กินน้ำผลไม้ปะตา
บ่มีแล้วน้ำ
มีแล้ว
น้ำ ไงเจ้ามื้อละขวดเลยเนาะ ถ้าผมกินได้เบิดล่ะเนาะ เจริญอาหาร
ผมเราแข็งแรงเนาะ
ถ้ากินเป็นยาได้อยู่ แก้วสองแก้ว
โอเค ก็หาเจอคำมา มึงฟังเสียงใหญ่ก่อนซั่น
กินย่างออกกำลังเสียงแหบอยู่บ่สิเซา เรียกเขา
เสียงแหบ
เสียงแหบคือตาแอดน่ะตา คือว่าแล้ว
เป็นหวัด
เป็นหวัด
เดี๋ยวน่ะ
หวัดลงคอ
ไอ
ติดกันนะ
ทุกคนน่ะ
อากาศเนาะ
อากาศเปลี่ยน
อากาศร้อนๆ หนาวๆ เดี๋ยวก็ตก เดี๋ยวก็
สิว่าเอาเห็ดกะ ฝนก็ตก
โอ้ย เห็ด
เห็ดก็เกิด เดี๋ยวนะ
เห็ดด่านออกหลายๆ เขามาขายเต็มกาด
เก็บเห็ดด่าน
ข้างทางเต็มทาง
เนี่ย กาดบ้านเฮา
ออกข้างทาง
บ้านเฮาก็เต็มเนาะ จีจานละ 50 เจ๊ก็บ่มัก มันแข็งเนาะ
เพิ่นเอามาแก้ว
เพิ่นเอาดอกนี้มาเนี่ยมาแก้ว
แก้ว
ดอกมันบานๆ นะ มาตำน้ำพริก
เป็นจีเขาเอามาผัด ผัดน้ำมันหอยซั่น
ผัดก็แซ่บอยู่
มันก็แซ่บที่คนมักแหละเนาะ
โอ้ ก็จะได้พี่น้อง ม่อนดอยหนึ่งก็
ไปตักเอา บ่พอหรอก แกะเอาผักอีกเนาะ
ตักเนาะ
ตักเอานะ น้ำหอมเถอะ
นะคะ
ม่อนดอยหนึ่งก็ ถ้าบ่พ้อหมู่มันก็บ่ได้ดอก เห็ดอันนี้นะ มันออกเป็นหมู่
ตักผักก่อน
บางคนไปจองไว้เหรอ มันเคยออก เลยออกมาเห็ด
แกงไตปลาก็มีอ่ะ เหลืออยู่ในหม้อน่ะ
สั่งไอ้ตุ้ยว่าเนี่ยก็เห็ดกับหน่อไม้ม่อนดอยหนึ่งก็บ่ซ้ำไข่แก่นหนึ่ง
เป็นแบบวิตามินโปรตีน
วิตามินโปรตีนพี่น้อง
หน่อม่อนดอย เห็ดม่อนดอย บ่ต้องไข่แก่น แล้วแต่ผู้มักเนาะพี่น้อง วิตามินบ่วิตามินบ่เกี่ยวกันหรอก
คือทุเรียนแล้ว ขายทั้งเปียกกิโลละ 150 60 เนาะ
แรกๆ 200 ปลาย
คนบ่มักก็บ่ซื้อเนาะ บ่กิน คนมักก็กิน
ทุเรียนเรามากินน้ำผลไม้มันจะเป็นหยังไง
สิ้นกิโล 200 100 ปลาย 200
ต้องจ้า จ้า
ถืกกว่าทุเรียนอีกสิ้น
ทุเรียนเดี๋ยวนี้ก็ถูกแล้วนะ
ขายทั้งเปลือก
เออ ขายทั้งเปลือก
ขายแต่เนื้อก็มี
แต่เนื้อก็มี
เนื้อก็แพง 200 ครับ เออ 600 พุ่น
500-600
แต่เนื้อ
แต่เขาซื้อมาแกะเขาก็ได้หลายอยู่นะเนาะ แล้วเนาะ
ได้ค่ะ
นี่นะของเขาปลูกก็ได้ มันเป็นยาปลูก
ปลูกบ้านเฮามันก็บ่ได้
มันเป็นดินเหนียว
ดินมันบ่ชุ่มชื้นนะตา ที่มันอากาศมัน
ถ้าเรามีอยู่ต้นนึงเนี่ยก็สบายเลยเนาะ
แม่น
ต้นนึงเป็น 40-50 แก่นมาเลยเนาะ
ถ้ามันติดหลายๆ เนาะ
มึงย้ายนั่นเนาะ ที่ว่าเอาเม็ด ที่ทางอีสานพี่น้อง
โอ้ ลางเทื่อต้นนึงมันเป็นร้อย
เม็ดทุเรียนเพิ่นเอามากินแล้วมันเหี่ยน่ะ มันเกิด มันติดเลยนะ
ตาเอามาปลูกจักเทื่อแล้วบ่ติดอ่ะ
ติดอยู่
สามสี่เทื่อแล้ว
ของตาผมน่ะ เม็ดไอ้แมวมาเพาะเป็นเม็ดทุเรียนเก่าน่ะ มันเพาะ บัดทีนี้มันยึด บัดนี้ตาผมบ่ฮู้ไปย้ายมันจิ๋ว มันเลยบ่นี่เลย ที่จริงมันติดแล้วนะ
คนเฒ่าบ่ฮู้
เพราะว่าทุเรียนมันต้องใส่เม็ดเพาะนี่มันสิทน
เขาก็เอาเม็ดเพาะแล้วเอาเขาเสียบยอด
กับนี่มันน่ะ เขาไปซื้อมา เขาเสียบ เขายังมาบ่ฮู้นี่ เขา
เสียบยอดเอา มีจันทร์เขาก็เพาะแล้วก็เสียบยอดเอานะ นี่เขามาขายเสียบยอดทั้งนั้น
บ่ ถ้ามันเป็นเม็ดอยู่กับบ้านเขา มันสิดีเนี่ย มันสิบ่ตายเนี่ย เกิดอยู่กับนี่เลยเนี่ย
นี่ยอดอีหยังน่ะ
มันปู
ยาวๆ จ้ะ คืองามแท้ มันเลย มันค่อยสิเร็วติน้อง คันบ่แช่มันช้าเนาะ มันนานเปื่อย
บ่ฮู้แล้วนะ
บ่ฮู้วิธีมันเนาะ คือเส้นหมี่เนี่ยติแช่
อันนั้น เขาอัน มานี้เขาใส่น้ำยา
อยู่ในเพื่อน
กินได้ดอก
แล้วก็
น้ำยาแล้วก็
ใส่ดอกดารา
ดอกดารานะ บ้านเฮาบ่มีเนาะ เดี๋ยวนี้ แต่ก่อนมีน่ะดาราเนาะ
อยู่บ้านเจ้าน่ะมี มาซอยกับขนมเส้น
ถามกินเบิด
เป็นสาวสวนมาอยู่ที่เสาพี่น้อง องุ่นสวนองุ่น มันนี่เปิดมื้อ
สวนองุ่นอยู่หลังบ้านยายแววนี่เด้อจ้ะ ไร่หยังก็คิวพักฟาร์มองุ่น เดี๋ยววันที่ 14 ยายแววสิไปรีวิวให้เบิ่ง อยู่หลังบ้านนี่ละ ฮั้วติดกันนี่ละ
ได้ยินแล้วว่า บอกแม่หลวงแววไปเอาแน่เด้อ ซั่น ที่จองไว้น่ะมันดีกินแล้วซั่น เออ
เจ้าของว่าเปิดวันที่ 14 เนาะ
เออ
ไปเอามาก่อนก็ได้
เอาไปเอามาก่อนก็ได้
เดี๋ยวมื้ออื่นสิพาไปซื้อไปเอา
มันมีเสียแล้ว
ฝนตกใส่มันเริ่มแตกนะ บางโน่นบางนี่มันก็แตกนะ
แม่น
องุ่นนะ ฝนตกใส่มัน
เอาไว้ก็เอามา
มันแก่จัดอะเนาะ
แค่พวงละประมาณบ่ถึง 100 พวงหนึ่งประมาณ
จองไว้สามพวง
สองพวงต่อ 100 ปลาย
อัน 200 นี่บักหลายที่เด้เนี่ย
พวงหนึ่งครึ่งโล
มันเบาเด้อ มันเบาอยู่นะ
พวงหนึ่งครึ่งโลนะ
มันเบาอยู่นะ เห็นเขา
โล 120 ก็หลายเท่าไหร่
เห็นเพิ่น
การปลูกมันลำบาก
น้องซื้อไป 200 ก็ได้บักหลายนะเนี่ย
พอแล้ว
ทั้งสีเขียว สีม่วงนะ
ว่าปลูกมันใหญ่แน่เนาะ
จักเดือน
ทั้งผ่าทั้งหยัง
ปีนึงบ่
ลงทุนหลายอยู่
เอาไป
ถึงมาแล้วพี่น้อง
ขอบคุณค่ะ
งาม
Thank you.
นั่นเขาเอิ้นเส้น
เบิ่งเด้อ เป็นเส้นเด้อ
คืออัน คือก๋วยเตี๋ยวยวนเนาะ คือก๋วยเตี๋ยวยวนน่ะ ที่เฮาไปกินน่ะ
คืออันนี้บ่ บ่ คืออันหยัง
คือเส้นอหยังก็
คือข้าวเปียก
เออ ที่เฮาไปกินนี่ก็ยวนยวนน่ะ ก๋วยจั๊บยวนน่ะ แล้วเฮาไปกินก๋วยจั๊บยวนน่ะ เส้นจังซี่ละ
ไม่เอาหยาบ
อาหารแต่ละภาคบ่คือกัน
เอาของเวทน้ำองุ่น
ลองมันกัน ลองซิมมันกัน
ไหนกินมันก็มากินนมเส้นก็เพราะเจ้า เอาให้เนาะ เนอะ
เดี๋ยวจะเอาเองหรอก
เดี๋ยวเราอยากเอาเอง เอาบ่ตา เอานี่ออก
เอา
เอานี่ เอาน้ำก่อนเนาะ ป้าก็ได้เอามา เดี๋ยวก่อนเด้อ ไปเอาป้าก่อนเด้อ
มันอยากแข็งเลยนะ
มันต้องแช่ก่อน ไม่ได้แช่
คนมันต้องได้
ใส่ของคนละไปกุ้งเส้นใหญ่
เอาขาบ่มากินเด้อ
กินก่อน ฮะ ฮะ ฮะ
ตา
ตากินเส้น
ตา
แช่น้ำ
ยายน้อมมักแล้วนี่ เพราะว่าแซ่บๆ ตัวใหญ่
เดี๋ยวสิมึงเด้อ
เนาะ เป็นตาแซ่บแท้ ตาเอาส้อมอ้อมมันค่อยจักได้
มึงก็กินเขาเบิ่งคำใหญ่ๆ กะอี
บ่อีจังได๋เนาะ เว้าบ่สุภาพ
เว้าบ่สุภาพ โอ้ย จักว่าน้องผู้ใดเนาะ
น้องผู้ใดว่าเป็นพ่อหลวงเว้าบ่สุภาพ
บอกว่า
เป็นลูกซวยพี่น้อง
กินอันให้เขาเบิ่งในกะอีสั่นมึงเนาะพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่
เอาใหญ่กับน้องก็เว้าใส่
น้อง เว้าคุณล้ำ เว้าคุณ
มีหมู่ มีหมู่ทั้ง หมู่ใหญ่ก็เป็นหมู่น้องไหม อันเดียวกันไหม หมู่
ไปเล่นนำกันนั่นนี่
อันเพิ่นซ้ำให้กับอีแต๋ว
หมู่อ้ายหมู่น้อง
หมู่อ้ายหมู่น้องอันเดียวกัน
หมู่ใหญ่หมู่น้อง
มันรุ่นกัน 2 ปีเมื่อไหร่เนี่ย 2-3 ปี
เขาตกชั้นเนาะ มาอยู่ชั้นเฮาเบิดเนี่ย
น้ำยาปลาเผาจ้ะ
อร่อยมากๆ เลยจ้า พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มากินเด้อ ผักกับกะหลายๆ คุณนะ
เสียใจนำพี่น้องนั้นบ่มา
ใครบ่ได้กินเสียใจเด้อจ้า
แซ่บ
เจ๊คำก็บ่มา
เจ๊คำก็เป็นหวัด
คำก็เป็นหวัด
เจ๊น้อมไปเฮ็ดกับข้าวให้สามี
เจ๊น้อมก็ขี้คร้านมายามแลง
สามีงานหลาย มื้อนี้ได้เงินหลาย
หน้าที่เอา
รถหลาย
หน้าที่ซื้อเบียร์ให้สามีมื้อละสองป๋องซั่นดอก
กินอยู่ วางแลงเห็นกินอยู่เด้ล่ะ
ซื้อใส่ตู้เย็นเนี่ยมันเอามาขายกันได้เหรอซั่นดอก โอ้ ขายบ่ได้ขาดทุน
ถึงเหล้าถึงเบียร์ล่ะ ซื้อ
ขายบ่ได้แล้ว อัน
ย่านผัวกินหลาย
เจ้าของร้านกินหลายก็ขาย
บ่ ก็สมมุตินี่แหละ สมมุติว่าเฮาไปซ่อมนี่แหละ พ่อหลวงมาซ่อมแม่นบ่ พ่อหลวงก็ซื้อกินป๋องหนึ่ง พ่อหลวงก็ซื้อสู้ป๋องหนึ่งนี่แหละ
แม่น
แม่นบ่ กำนี้พ่อหลวงซื้อสู้ปุ๊บ เจ้าของก็เกรงใจก็ซื้อสู้คืนนี่แหละป้าพา
อยากใส่มือค่ะ
แม่นบ่ล่ะ เจ้าของร้านก็ซื้อใส่คืนพ่อหลวงนี่
เดี๋ยวนี้ดีเต้
เป็นการร่วมด้วยกันกินนำกัน ก็บ่มีใครขาดทุนหรอก
กันน่ะเนาะ น่ะ ซื้อไว้น่ะเนาะ ซื้อไว้น่ะเนาะ
ก็บ่มีใครขาดทุนหรอกเนาะ
ซื้อไว้ค่าเจ้าไปเนาะ เอามาสู้กัน
เนี่ยก็สิได้ซื้อกินด้วยกันเนี่ยเนาะ
คือแต่ก่อนนี่ตัดผมอยู่ประเทศไต้หวันเนี่ยพี่น้อง หัวละ 50 บาท
ก็หันละ
กติกานะ หัวละ 50 เหรียญ <laughs> แต่ว่าถ้าไผบ่เอาเงินนี่ให้เบียร์สองป๋อง มาตัดผมนะ เบียร์สองป๋อง ป๋องละ 30 เนาะ ป้าพาเนาะ ป๋องละ 30 เหรียญ ก็เป็น 60 เนาะ เขาก็ซื้อแต่เบียร์น่ะพี่น้อง เพราะอีกป๋องหนึงเขาก็กิน
เฮ็ดแบบรวดเร็ว
<laughs> อีกป๋องหนึงเขาก็เหลือไว้ให้เขา เขาได้ทั้งตัดผม เขาได้ทั้งกินเบียร์ไง
เหนียวอยู่นะเห็นไหม
เขาบ่ยอมเอาเงินให้ ซื้อแต่เบียร์ให้กินอย่างเดียว
เส้นนี่นะ เฮ็ดก๋วยจั๊บญวนจะแซ่บนะ มันเหนียวดี
บ่ ที่จริงเพิ่นต้องแช่น้ำก่อน แช่ให้มันพองก่อนแล้วก็มาต้ม
มันบ่เหนียวกะ
เส้นใหญ่กว่านี้
เหนียว เหนียว
อันนี้บ่ต้องแช่ อันนี้บ่ได้แช่
เด่นนึง
คือขนมลอดช่อง
เออ ถ้าแช่แล้วมันจะพอง เกือบส่ำนิ้วก้อยแล้ว
เหนียว
เหนียว ถ้าเฮาบ่แช่มันจะบ่ใหญ่ ถ้าเส้นน้อยบ่ต้องแช่ดอก ถ้าเส้นใหญ่ต้องแช่
แซ่บ มาดู
เป็นการเพิ่นถนอมอาหารเนาะ
แซ่บๆ มาเด้อ
เฮ็ดเป็นเส้นแข็งๆ คือตอก
มา ตะเวบ
นะ
เอา
มา
เส้นแห้ง
น้ำผลไม้รวยๆ เฮาอะ
รวย
รวยบ่รวยไปหน้าก็ซ่างมัน
มันก็รวยไปหน้า
เอาเฮ็ดก็รวยไปหน้า
อีกบ่โดนก็ตายแล้วเนาะพี่น้อง
รวยไปหลัง
อีกเป็นหยัง
รวยไปหน้า
รวยไปหลังเนาะ รวยไปหน้า
ทำเท่าที่เฮาทำได้เนี่ย
กำลังว่า
ทำ
แค่นั้นเนาะ บางคนว่าเฮ็ดนาเฒ่าๆ มันก็เฒ่าๆ เนาะ มันเท่าที่เฮาเฮ็ดได้แค่นั้นเนาะ
เบิ่งอันตาเฮ็ดนาเฒ่า
ถ้ามีคนต่อก็ เออ บ่เป็นหยัง
เฮ็ดนาเฒ่า 70 ไหม
ถ้าบ่มีคนต่อก็ต้องเฮ็ดเท่านั้นล่ะ บ่เป็นหยัง
บ่มีคนต่อ
มีคนต่อ จำเป็นเฮ็ด
รุ่นลูกรุ่นหลังเขาเฮ็ดบ่เป็นดอก
ต่อไปก็มีคนต่อแล้ว
เฮ็ดงานของเขาพุ้น
เบิดแล้ว เขาบ่มาเฮ็ดแล้ว
ลูกอีต่อก็ต้อง
ก็คือจั่งลูกสันยายติ๋ว
ซอยกันไป เนาะเขามีแฮงอยู่
แม่น
ฮะ ยายติ๋วคือจั่งลูกสันเนี่ย สันเว้าอีสานใส่มัน มันบ่ มันก็เว้าเป็นนำสัน แล้วถ้ามันมีลูกมา มันก็จบแค่นั้นล่ะ ถ้ามันบ่เว้านำลูกมัน
แม่น คันบ่เว้านำลูก บ่เว้าดอก
มันก็แค่นั้นแหละ สันก็บอกมันไว้อยู่
คลิปนี้ยายแววขอลาส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์
กำลังเว้าเพื่อนพี่น้อง
ช่องยายแวว Channel จ้า พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า
สวัสดีจ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอ้ เพิ่นน้ำผลไม้เป็นหยังค่อยเว้าดุ อีนี่หน้าแดงออก น้ำผลไม้